สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอน สร้าง หุ่นยนต์สร้างใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวแรกที่ผมสร้างเลยนะครับ เหมือนที่แบบ จะมาสอนสร้าง ไอ้ตัวนี้ แล้วก็ ผมจะมาสอนสร้างตัวนี้ แล้วก็ ไอตัวนี้นะครับ แล้วก็สอนสร้าง ไอตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างสองตัวนี้ได้เลยครับ เป็นยังไง ไปดู อย่างแรกที่คุณจะได้เลยนั่นก็คือ ตัวนี้มาปุ๊บ ให้กดที่กล่องนี้ปุ๊บ นี่ออกมากดดู แล้วก็ทำวิสองข้าง อิ๊บ แล้วก็ปรับขนาดด้วยนะครับ ลดความลงด้วย กดทะลุด้วยนะครับ แล้วก็ ในการปรับขนาด ให้เป็น 1.6 นะครับ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะครับซ้ำๆก็เลื่อนไปแล้วก็กดเชือกตรงนี้นะครับ ดึงตรงนี้นะครับแล้วก็ ใช้ที่หัวนะครับกดนี้ แล้วก็ โอ้ดึงไป แล้วก็กดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ กดนี้นะครับ แล้วก็ติดมาที่ตาครับกดดูครับ ได้แบบนี้ แล้วก็ อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวคุณดูส่วนผสมนะ ส่วนผสมอีกอันนั่นก็คือบาซูก้านะครับ ส่วนผสมอีกอันนึงก็คือบาซูก้าครับคุณ นี่ครับบาซูก้าให้ปรับ อยู่ข้างหน้าครับ ปรับทะลุ ปรับลด ความหนัก แล้วก็ต่อไปก็ไม่ต้องกดเลยนะครับอ๋อแล้วก็ใส่เชือกด้วยเลยครับ ไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมันได้แบบนี้เลย ต่อไป ให้กดไปที่
ปิดปิดปิดหาง
ตรงนี้นะเลื่อนไป นะครับแล้วก็เลื่อนไปข้างบนที่ตรงนี้นะครับ
แล้วเสีย
แล้วก็กดไปข้างบนนี้นะครับกดตรงนี้ แล้วก็กดในครับ ต้องกดนะก่อนนะ ก็ กดที่มันนะครับนี้ กดที่มันนี้นะครับ ก็เอาชื่อของเรานะครับ แล้วเราจะลากตัวนี้นะครับ
เนาะ ไม่เสีย
วิดีโอที่เราดูผมกดนะครับ ตอนนี้ผมจะสอนสร้างโปรไฟล์นะครับ ตอนนี้วิดีโอไม่มาสักทีนะครับ ที่ผมจะสอนสร้าง แค่นี้ก่อนครับเพราะว่าผมอยากสอน อ๋อแต่ว่าถ้าไปดูส่วนผสมของผมสร้างมาก็ดูได้นะครับ ให้เวลา นะครับ แล้วก็ ยังไงแค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะคุณก็ผมมาสอนสร้างอีกแต่ผมไปก่อนนะครับ